สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันไหม
บได้ได้ได้
ได้เลย
เรามาแนะนำตัวกันไหมโอเค
ได้ได้
7 8 9 Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE ครับสวัสดีครับ
Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมที่แบบว่า DICE ของพวกเรานะครับผมได้มาร่วมประกาศเขาเรียกว่าได้รับโอกาสมาร่วมงานที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับผมก็อยากขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่
เป็นยังไงแบบได้เดินโชว์มีโชว์ด้วย
ใช่มีโชว์ด้วยเมื่อกี้โชว์ไป Bang กับ Tap U
ครับผม
มันสุดๆเลยครับผมแล้วก็แบบว่าตอนแบบอยู่ในบรรยากาศแบบของงานอะนะแบบทุกคนให้กำลังใจดีมากเลยครับผมแบบคน
ใช่ใช่
ใช่
มาเยอะมากเลยครับผม
จริงๆเป็นพรมแดงที่ยาวที่สุดเท่าที่เราเคยเดินมา
ใช่ครับมีจุดสี่จุด
ใช่ครับ
ยาวยาวมาก
เดินไปเรื่อย
เออ
ตื่นเต้นไหมแบบแฟนคลับให้กำลังใจเยอะมาก
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยครับผม
เป็นงานแบบว่าแบบเกี่ยวกับต่างประเทศอีกครั้งของพวกเราแล้วก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าจริงๆคืองานมันใหญ่มากจริงๆแบบว่าพอวันนี้ได้เต้นจริงๆหรือแบบว่าได้มาอยู่ในงานจริงๆคือคนมันเยอะกว่าที่คิดมากครับ
ใช่ครับผมแล้วแบบว่าเสียงกรี๊ดเสียงให้กำลังใจจากทุกคนคือทำให้พวกเรามีพลังสุดๆเลยครับผม
ใช่ครับแล้วก็พวกเราแบบ
ใส่เต็มมาก
ตามดู feedback ต่างๆแบบใครหลายๆคนก็แบบจะ ติดตามดูงานว่าแบบพวกเราจะทำโชว์ออกมาประมาณไหนแบบตอนนี้ก็ได้ดูแล้วฮะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงแบบโชว์วันนี้มันคอนเซปต์อะไรมันเป็นยังไงคะวันนี้
วันนี้คอนเซปต์ของเรามาในธีม glam อีกแล้ว
ใช่ครับผม
เออ
ด้วยความที่ชุดของเรามาจาก
ตอนได้
งานใช่ DICE Year One ครับ
Yes Year One ครับ
เออ
มาแบบ glam สองเพลงจะมีเพลง Tap U แล้วก็ Bang ครับพวกเราจะ
ใช่ครับผม
มีการทำโชว์ใหม่ซึ่งแบบลง detail หน่อย
ใช่ครับผม
โชว์ของพวกเรามีการช่วยกันทำครับ
ใช่ใช่ครับผม
จะเป็นคนทำจะเป็นน้องเฟรมครับช่วยคิดท่าแล้วก็เป็นออโต้ฮะ
กับออโต้ ใช่ครับผม
ใช่
คือโชว์ของ Tap U เนี่ยมันจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าแกมแกมลึกลับลึกลับอย่างเงี้ยครับผมแบบด้วย
ลึกลับลึกลับ
blocking ด้วยอะไรด้วยแบบอลังการมากเลยผมแล้วก็โชว์ Bang ที่น้องเฟรมคิดเนี่ยก็คือว่าจะแบบเน้นมันเน้นระเบิดเน้นเท่เลยครับผมใช่ฮะ
อันไหนไหนอ่ะคนที่คิดท่ามาว่าหน่อยสิทำไมแบบ
เอ๊ะเอาละเอาละ
เออ
เออ
ยังไงล่ะพี่ออโต้
I like your
มามามา
โอ้โหเฟรมมาด้วยเลยมา
เออไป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 
เฟรมมาเลยมา
I like your choreography you know.
ครับผม thank you thank you bro thank you
Opening Tap U เป็นไง
Yeah, sure, of course.
ครับยังไงครับเฟรม
ครับผมก็
เป็นไงมีการคิดยังไงบ้างยากไหม
คือจริงๆมันเริ่มมาจากที่เราได้มีโอกาสมางานเวป๋อเนาะก็ ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็มีการคิดว่าเราอยากจะทำอะไรใหม่ๆ
ใช่
แล้วแบบว่าเรามาทำโชว์ยังไงกันดี ก็คือเริ่มต้นจากทีม
อืม
music นะครับทางค่ายเราก็คือเขาได้มีการ mix เพลงมาให้ใหม่ ก็คือเอา Trap You เนี่ยกับ Bang มา mash up กัน ก็เลยเกิด เป็น
Yeah.
ดนตรีอะไรใหม่ๆครับผมแล้วก็เพลงกับพี่โต้ได้ฟังก็เลยคิดว่าถ้าดนตรีมันจะมาขนาดนี้แล้วอะ
ใช่ อืม
เออไม่ใหญ่
เราก็ต้องแบบทำอะไรให้มันใหญ่เหมาะกับงานนี้หน่อย
ใช่ อืม
ใช่ครับผม
ก็เลยเกิดเป็น
คือเป็น Tap U แล้วก็ Bang ที่เราแบบช่วยๆกันคิดขึ้นมาครับแต่ว่า Tap U เนี่ยผมอยากให้มันภาพมันค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมก็เลยเริ่มจากแบบอะไรที่มันกลมๆก่อนแล้วก็แผ่ออกกระจายออกไปให้ครบ stage ครับใช่แล้วก็ต่อมาด้วยเพลง Bang เนี่ยมันก็จะเป็น feel แบบมันๆอย่างที่เพื่อนๆบอกมา
ใช่มันเท่ๆนะครับ ก็คือ
ใช่
ถึงจุดที่เราจะได้ระเบิด
เวที
Energy
ระเบิดเวที
เชื้อเพลิง
ครับผม
เออซึ่งวันนี้แบบโชว์ที่ออกมาก็แบบสะใจ ที่แบบอยากได้เลยใช่ไหมครับ
คิดว่าน่าจะสะใจมากๆเลยนะครับตัวพวกเราเองคือมันแล้วก็เต็มที่มากๆเลยครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนแล้วก็ ทุกคนที่อยู่ในงานเวยป๋อจะชื่นชอบนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคือจริงๆดีใจมากๆเลยที่แบบว่าเราได้มีโอกาสมาเวยป๋อเพราะว่าก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราได้พบเจอกับ แฟนๆใหม่ๆนะครับที่แบบว่าเรา ไม่ได้อยู่แบบว่าที่เราจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอครับ
ซึ่งสำหรับไนท์เองทุกครั้งเวลาแบบมีผลงานอะไรแบบนี้ออกมาใหม่ๆคือต้องทำให้แบบแฟนๆแบบว้าวทุกครั้งเลยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเพราะพวกเราแบบไม่อยากให้ พวกเราคิดว่าแฟนๆก็น่าจะไม่อยากเห็นโชว์เดิมๆแล้วก็พวกเราก็แบบในความคิดของแบบคนที่ทำโชว์ก็ไม่อยากจะแบบเต้นภาพเดิมๆด้วยอยากจะหาอะไรใหม่ๆให้กับแบบทุกคนได้เห็นแล้วก็พวกเราอยากทำด้วยครับ
ครับผม
เขาก็คาดหวังแล้วนะคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่อันนั้นแน่ หากันโยกหกกันยา
คอนเสิร์ตได้นะครับผม
คอน ไดครับที่ธันเดอร์โดมครับผมก็ตอนนี้ยังสามารถจับจองบัตรกันได้อยู่นะครับที่ All Ticket ก็สำหรับใครที่โดนพวกเราตกหรือว่ายังไงก็
ครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
ไปดูกันได้ฮะ
เริ่มคิดโชว์ใหม่ๆบ้างไหม
โอ้โห
สำหรับคอนเสิร์ตใช่ไหมครับคือเรียกว่าเยอะมากเลยครับตอนนี้
ใช่ครับ
จัดเต็มอ่ะพี่จัดเต็มเลยอะ
เรียกว่า
ความคิดมันฟุ้งกันเหรอตอนนี้หรือยังไงหรือมันยังไงที่ไอเดียมันฟุ้งมาก
ทุกอย่างเลยครับคือเนื้อมันเต้นเลยครับตอนนี้เนื้อมันเต้นตื่นเต้นมากๆเลยครับ
อยากทำอะไรกันบ้างในคอนเสิร์ตใหญ่ความฝัน
แน่นอนเราต้องอยากเต้นแน่นอน และแน่นอนเราต้องอยาก
ร้องแน่นอน
มันต้องทำอยู่แล้วไหมวะ
อยากอะไรอีกรอดูในคอน
เก่งครับพี่แม่
ผม spoil แค่ว่ามันแน่นอนครับอยากให้ทุกคนไปโชว์ดูครับผมเพราะว่าพวกเราได้ตั้งใจให้คอนเสิร์ตนี้มันใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่
ใช่ you know
เอ้ย you know ชอบพูดนะ
จริงๆก็คืออยากให้มันเป็นโชว์ที่ คือเราพยายามหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในโชว์ของเราตลอดนะครับแล้วก็คาดหวังว่าพวกเราเองจะทำได้บรรลุตามที่ตั้งใจไว้แล้วก็ทุกคนจะชอบครับ แต่ว่าใหม่แน่นอนครับ
ยังไงอาโปตั้งใจอะไรไว้คะลูก
เอ้ย
แม่
อาจจะยังนะ
หรอ
คือหนูว่ามีแบบเหลวอ่ะ
เอ้ย
อาจจะหมายถึงใจมามี
ใจมามี
อาจจะเหลวได้
ยิ้มอย่างเดียวแล้ว
ไปต่อไม่ถูกเลย
ยิ้มอย่างเดียว
อย่างครั้งนี้มันตื่นเต้นยังไงบ้างอ่ะเพราะว่าอา DICE เองก็แบบว่ามีการไปโชว์ไป performance อะไรหลายครั้งแล้วก็แบบคอนเสิร์ตเราก็มีแบบก่อนหน้านี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูว่าความยากมันคือการที่เราจะทำโชว์ ใหม่แบบที่ ใหม่มากขึ้นกว่าเดิมอะครับกว่างานครบรอบของเราแล้วก็กว่างานที่เราไปโชว์ปกติอะใช่ก็เลยเป็นความยากที่ว่าเอ้ยจะหาอะไรเล่นดีวะ ใช่เลยเป็นอะไรที่แบบบางทีก็ เราก็อาจจะต้องใช้แบบ พรแสวงนิดนึงพรแสวงนิดนึง
แบบพวกเราแบบว่าในคอนเสิร์ตนี้อยากหาแบบอยากให้แบบทุกคนได้เห็นมุมมองใหม่ ๆ มากขึ้นที่แบบว่าจะไม่เคยเห็นจากใดที่ไหนเลยครับผม
หรอ ยังไงอ่ะพี่ยังไม่เคยเห็นอะไรจากน้องกินนะ
รู้ไหมถ้าถือว่าพี่ยังไม่ได้ยังไม่เคยเห็นเนี่ย พี่ก็เลยต้องไปที่ไหน
คอนได
เดี๋ยวได้เจอแน่
6 กันยานะครับ6 กันยา
ถูกต้องนะ
ใช่ฮะ
นะครั้งนี้ก็คือตื่นเต้นแน่นอน
ใช่
ครับผม
แขกรับเชิญมีอะไรไหมคะ หรือว่าเราก็เต็มเวทีแล้ว
โอ้ย พวกเรา10คนก็
เต็มแล้วครับเต็มเวทีแล้ว
อาจจะยัง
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 หมายถึงอาจจะยังไม่ spoil หรือว่าอาจจะยังไม่มีคะ
อาจจะยัง
ไม่ spoil แล้วกัน
มีลูกเล่น แล้ว
จะมีโชว์เดี่ยวของแต่ละคน เอ้ยมันต้องมีหรือเปล่า
อุ้ยหนู
บอกฮูคือกันนะ
จะเก็บทุกภาษาเลย
เจ้าดูภาษาเลย
เออไม่มีเหรอแบบเป็น unit เป็นกรุ๊ปเป็นเอ้ยอะไรอย่างนี้
เออผมคิดว่า เราจะมีการ spoil กันอยู่แล้วในช่องทางของ DICE Official ครับผม DICE Sunday ก็อยากถ้าทุกคนเข้าไปดูในแบบแพลตฟอร์มของ DICE ก็จะเห็นว่าแบบพอเรามีการลง อะไรนะคอนเทนต์ใช่คอนเทนต์แบบต่างๆ ลงไปว่าแบบเราจะ spoil ว่าแต่ละโชว์ของเราจะมีอะไร คืออยากให้ทุกคนไปรอดูใน Official มากกว่าว่าแบบ เราจะ spoil อะไรไปบ้าง อยากให้ทุกคนแบบเป็นโคนันฮะไปแกะรหัสเลยบ้างใช่ครับ
จะได้มีส่วนร่วมด้วย
จะได้มีส่วนร่วมด้วย
เรามีการวาดรูปใบโชว์ของเราไปด้วย
เอาละบอกแบบนี้ได้ไง
อาจจะยังนะ
อาจจะยัง
แมวแฟนๆก่อนหน้านี้เขาแบบมีเดาอะไรกันถูกบ้างไหม
พวกเราก็อ่าน ใน
ก็เห็นถูกบ้างนะ
ในโซเชียลเยอะ
ก็มีถูกบ้าง
ก็มีถูกบ้างแต่มีผิดเยอะ
ถูกบ้างผิด
ถูกบ้าง
มีผิดเยอะ
ผิดซะส่วนใหญ่
เฮ้ยส่วนใหญ่ด้วย
ส่วนใหญ่
แล้วคอนเซ็ปต์เราเป็นยังไงบ้างล่ะคะครั้งนี้ครับ
คอนเซปต์ของคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมครับก็ ตามชื่อคอนเลยครับ
ใช่ ตามชื่อ
Mystic
First Concert The Mystic World Presented by กังนัม
ก็จะมีความ mystic ความลึกลับที่ทุกคนน่ะจะเข้าไปค้นหาพวกเรานะ
ใช่
ใช่ครับ
คาดเดาไม่ได้ไง เพราะว่าเป็น Mystic World ครับ
Yes.
ใช่
เอางี้แฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงคะก่อนไปเจอพวกเราเนี่ย
พวกเราเพิ่งลงไปเลยนะครับ dress code สีม่วงนะ
ใช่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 
มีการเตรียมตัวอย่างแรก dress code คือสีม่วงครับผมสามารถแต่งตัวเริ่มจากการแต่งตัวได้เลย
สีม่วงนะ
ใช่ครับแล้วก็สามารถฟังเพลงของ DICE เรียงมาตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิลล่าสุดเราได้เลย
หรือใครที่แบบว่าเพิ่งแบบว่าโดนตกเขาด้อมก็ยังสามารถไปฝึก fan chant ได้
ใช่
ครับผมเป็นการเตรียมตัวไปคอนของเรา
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มีไกด์ไหมวิธีฝึก fan chant ให้ได้แบบง่าย เร็วที่สุดเพราะว่ามันใกล้เข้ามาแล้วอะ
คือถ้าเป็น fanchant Tap U ตัวผมอาจจะยังทำไม่ได้
อาจจะยัง
แต่ถ้าเป็น fanchant โมนายังพอทำได้อยู่
ไปโชว์เข้าไป
ลองไหมหนึ่งสองสาม
มิ
นอเล็กเจอาโบจีซักโอโบชิเมดอกออโตเฟกโมนาลิซา
เฮ้ยโมนาลิซา
6 กันยายนครับผม
โมนาลิซาอยู่ใน fanchant เราเลยเหรอ
ใช่
แล้วแบบว่าเดี๋ยวจะมีตำนานบทใหม่เกิดขึ้นไหมคะกับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาจจะมี
ยังไง
ผมว่าเราทำอะไรก็สร้างตำนานง่ายอยู่แล้ว
เออยังไงพี่โปอะ
วงใหม่หมายถึงอะไรนะคะ
ตำนาน
ตำนานบทใหม่
ก็อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ซ้ำเดิมหรือเปล่า
เออ
ว่าอะไรที่มันเป็นตำนานแล้วเราอยากเอากลับมาทำใหม่เป็นตำนาน
ให้มันนานไป
เอออ่ะงั้นสุดท้ายแบบให้แบบว่าเขาเรียกว่าจำกัดความความสนุกในคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่แฟนๆได้เจอแบบในสามคำทุกคนเลยนะแต่ละคน
อ่ะเริ่มที่ใครดีคุณพี่เจไหม
ไม่เคยเห็น
เออ
ตาลุกวาวครับ
เออ
พี่โบพี่โบ
มาเถอะพี่
เออดีดีดีเลิศ
เม้มปากครับ
พี่ทางพี่ทาง
สามค
ช็อกอึ้งฮอป
ช็อก
ของผมก็คือ อาจจะยังนะ
เฮ้ยเจอสี่ด้วย อาจจะยังนะ
อาจยังนะ
เอออ่ะ
ฮูฮียา
เออร้องเพลงร้องเพลง
เป็นหิน
ของผมคือลุกขึ้นเต้นครับ
เออ
ของผมมันเดือดมาก
ของผม มันสุดเหวี่ยงครับผม
เป็นหัวแถวปะเนี่ย
โทษที
เชื่อแล้วชีส
เชื่อจริงครับ
อ่ะงั้นสุดท้ายก็ฝากเชิญชวนอีกทีละกันวันไหนนะคะ ยังไงบ้างนะ
อ่ะยังไงครับพี่มิน
เฮ้ยหาอีกทีเลยครับ หากันหยก6กันยาใครเป็นคนพูด ใครดอนคอนไดครับผม ครับ
เสียจัด
เย็นมาก
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนมาคอนไดนะครับ ไม่ว่าใครที่จะเพิ่งโดนพวกเราตกจากงานเวปอนะครับ ก็มาติดตามกันได้นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกเรายังมีบันทึกการเดินทาง
เออ
พูดสิอ่ะยังไง
เรามีรายการ
รายการอะไร
บันทึกการเดิน
บันทึกการเดินทาง
ไปภาคเหนือ
ระหว่างการไป busking เจอแฟนๆของพวกเรา
ใช่ซึ่งเราจะปล่อยทุกวันที่
วันอังคาร
วันที่อะไรล่ะวันอังคาร2 ทุ่มใช่ไหม
เออเล่นเล่นเล่นให้พี่ซังหน่อยพี่ซังพูดดูมาหลายรอบแล้ว
ดู
ดูอะไร ดู
ฮะ
ดู to meet ยาย
อ๋อ Die to meet you ครับผมก็ฝากแบบ
เพื่อนๆไม่ support เลย
ของพวกเราด้วย
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทางงานเวยป๋ออีกทีนะครับ ที่เชิญชวนพวกเรามาก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็อยากจะร่วมงานอีกนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณขอบคุณด้วยนะคะ
วันนี้สนุกมากครับ
ว่าไอ้นี่
<laughs>